ป๊าดพี่น้อง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วจุนจิรา
เป็นกอเป็นกออยู่เด้อจ้านี่ นี่
จุนจิราจุนจิรา
เห็ดเป๋าฮู เห็ดเป๋าฮูเด้อพี่น้อง นี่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 เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่
ปัดปัดปัดไหนไหนไหนจุนจิราถ่ายยัง
ป๊าดงาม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  มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ยทำไมสวยจังเลยจุนจิรา
งามค่ะ ไม่รู้ว่ามันใช่
ชื่อเห็ดอะไรจุนจิรา
เห็ดเป๋าฮื้อจ๋า
ป้า
จ๋าจ๋า
ใช่ไหม
แม่นบ่
จุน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 
เออใช่อยู่ ใช่ใช่
แม่นบ่
ยังงามเลย
ใช่
นะกลุ่มเขาเลยจูนเอ้ย
อื
เนาะ
ดงามค่ะงามแน่
กลุ่มเขาเลยกลุ่มเขาเลย
จ้ะ
แต่เบิ่งคักคัก
ว่าตื่นเต้นอุ้ยเหยียบเหยียบ เหยียบ
ว้ายไอ้
เหยียบดิ
แม่นแม่นน่ะ
อันนี้ตะปูอยู่นี่
แม่นอยู่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอกัน
เอาวิดีโอตัวน่ะ
จ้ะ
มานี่วิดีโอมาพี่
เบิ้งเบิ้ง
มาเอาพี่พี่
ป๊าดเหลืองกันเลยอยู่พี่น้อง
พี่พุ่นน่ะ
ไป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 
เปียวคู่มาลงมา
ปุ่นเอาเห็ดมันเปื่อ
เอาครูมาใส่หนึ่งตัวสัน
เห็ดมันปูเบิ้ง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 
เปียพุ่นละบ่
ป๊าดดู
ไอ้น้องตุ้มใส่
สวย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 
โอ้มาเอาเนี่ยกองใหญ่เลย
สวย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  ป๊าด เหลืองกันเลยอะไรอยู่
สวยมากพี่พี่อ้วนมีอัน
ไหนล่ะ
อันเวลา
น้อยด้วย
น่ะ
เพิ่นเกิดเพิ่นก็เกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ
ปุ่นอ่ะอู้ยเห็ดอันนี้ก็งามเพราะเห็ดอันนี้มึงดู
สวยมากเลยตาดี
แม่พี่แม่พี่แม่พี่แม่น้องจูนเอ้ย
ป๊าดงามคัก
น้าจู
ปุ่นดอกใหญ่ใหญ่เห็ดมันปู
นพี่แม่พี่แม่ ก้อนใหญ่ๆพี่แม่จูน
พี่น้อง
โน่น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 ไปดูพี่อ้วนไปไป
เอ้ย พี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะก้อนใหญ่ๆพี่จูนเอ้ย
แม่นบ่ล่ะจูน
ฮะ
ป้าดมันใหญ่แค่น้องจูน
มึงดู
มันซื้อหยังล่ะเนี่ย
งามคักงามเลย
ซื้อหยังซื้อหยังเป่าฮื้อป้าดอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้
เป่าฮือเป่าฮือจ้า มันเป็นยามันเป็นยามันเป็นยา
ย อุ้ยเห็ดเป่าฮื้อเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ป้าโชคดีโชคดี
เห็ดเป่าฮื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
โชคดีเฮาได้
เอาใส่กูคู่ใส่คู่
คือปอถงมา
จ้าเนี่ยถุง
เย็บผสมกัน
อืมอืมเดี๋ยวไปถง
เหยียบเพชร เหยียบเพชร
ป้าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เหยียบเพชร โอ้ตายแล้ว
เอาคักเอาแน่เอาคักเอาแน่
นี่ เอาบ่นี่โอ้ย
อย่าเอาเถอะเนาะ
เนาะ
เอาไปให้เพิ่นเกิดซะ
เออเอาพูดนี่
อือไปเสียเพิ่น
เนี่ยอื
พูดนี่เพียแซ่บ
อืม
ม
เพิ่นค่ะ
ไปเสียซะ
อ
นี่จังเออืเฮามาจังเอาอันนี้
ม มันแม่นบ่ล่ะ
ไม้ไม้ไว้
แม่น
หนูก็บ่มั่นใจนะ
แม่นแม่นแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มั่นใจ
อ่ะ
ป้า
เพิ่นนะ
อ่ะ
งามคักงามแน่
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้
ปื
ของดี
คัก๊คัก
ดพี่น้อง
ของแซ่บด้วย
ของยาเนาะ
เออเบิ่งเฮา
โอ้
อืม
ยคักแท้ๆนั่นเนี่ยหัวที่ละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ป้า
เอาไว้เฮ็ดเสียเพิ่นแน่
ดอกใหญ่คัก
เอา
อือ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  อุ้ยตะปูตะปะอยู่
เอาละเอาใส่อันเดียวกัน
อุ้ยขาหน่อยขาหน่อยอ่อนซ่อนเด้
เออ
อย่าให้เจออย่าให้เจอป่าเทก อย่าให้เจอมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อ
คลิปเก็บเห็ดมันๆเด้อพี่น้อง
มันมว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 นงานการกับว่า
เห็ดเป่าฮื้อไอซ์แลนด์นะคะเพื่อนๆอ่ะ
อยากเฮ็ด เป่าฮื้อไอซ์แลนด์ค่ะ
เอาทงไปเนี่ยล่ะ
ให้มันเกิดให้มันเกิดใหม่
เป่าฮื้อไอซ์แลนด์ค่ะเป่าฮื้อไอซ์แลนด์ค่ะ
คือละเฮ็ดอัน
ปีหน้าพอกันไหม
อู้
มันปูดอกข้อกระด้งนี่
เด้ อ ปีหน้าพอกันไหมเด้อจ้า
มันปลูกกับงามคัก มันปลูกกับมีดอกใหญ่ๆด้วยจ้ะป้าดปีสองพัน มีแต่แนวใหญ่ๆหมด ป่าไอซ์แลนด์ เบิ่ง เบิ่งกลุ่มนี่ <laughs> เบิ่งกลุ่มนี่ เออ สาวบ้านไผ่คนไก่ทินเด้อพี่น้องพามากัดเก็บเห็ด
อันสาวใหญ่แล้วสาวใหญ่เอิญเอิญมาบัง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 
ป่าแตก ป่าไอซ์แลนด์แตก
จูน
ฮะ
มาไทยนี่มาไทยมันตุ๊กนี่จูน มาไทยกันมันตุ๊กแล้ว
ไหน โอ้ตายกู
จูน
ป้า
เดี๋ยวมาใส่ละนี่
เครื่องนึงบ่ได้มันเป็นเสามันไป
ป้า
จูนได้ยัง
เครื่องนึงเอาบ่ออก
อันนี้ โอ
ซื้อ้ซื้อยังอ่ะ
เห็ดคิงนี่
เห็ด
ปอ
เดียวนี่
คิงบาด
ตาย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 
ประเทศไทย
ไปไม้ไปไม้
สังเกตได้
เออ
ไปไม้ไว้เนี่ยคือ
เบิ้ง
งัก
สังเกตได้ได้ผัวเฒ่าได้ได้แต่เฮ็ด
<laughs> แม่ก็เว้าไป
โอ้ยอ่อนซ่อนหักเลย
เอาเอาเอาเฮ็ด
โอ้ ยอ่อนซ่อนหักเนี่ยอ่อนซ่อนหักอ่อนซ่อนหัก
แม่นบ่นั่นแม่
นี่กับแม่นนี่
แม่นอันเดียวกัน
แม่นติ ตุกมาเบิ่งกลุ่มนี่ตุก
นี่เห็ดเปาฮื้อนี่นี่ นั่นน่ะกุ้งนึงไหม
นั่นนี่ไม่เฮ็ดบ่ฮู้
ติ เอ้าคือหลายแท้
เอาอีนั่งมือกล้องไปเรื่อง
ไอ้โอ้แม่
ยัง
เรา
มันเป็นปลามัน
มาซ่อนเพิ่นเนาะ เอาคือบ่เอา
ติ
แล้วจะคู่ข้าวเปรียวมากค่ะแม่
เข้าไปยังคือบ่เอาของเขาลงมา
บ่เอาลงมาแล้วเอาลงมาบังแม่
เฮ้ เออเนาะเบิ่ง ป้านี่อุ้มหนึ่งพี่น้อง เอ้า
ยายมาทำไมยายเฮีย
ได้
เพิ่นคือบ่เอาเหรอ
มาเด้อ
ป้าดอกเข้าแล้ว แมน มันแก่แล้วนะ
ได้เอาได้ไม่แก่หรอก
ไม่สงสารมัน
เอา
ให้มันซะ
เอาได้ เอาได้
โอ้ พี่เนี่ย จูนได้จูน
ฮะ
เฮีย
<laughs> โอ้คลิปนี้ต้องยาวนานเด้อพี่น้อง
น้อง
คลิปนี้ต้องยาวนาน
เสียดู
ป๊า
จูนจูนมาให้แม่จูน
ด
จูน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 
ป๊าดพุ่นน่ะ
ของเสียของนัวจูนเลย
ปื๊ดพุ่นน่ะ
เสียนะเสีย
ยัง
อยู่ไหนทำไมไม่
ไปเอาขวดคู่มาใส่เฮ็ดอันไปนี่แม่
ไอ้อย่างนี้เลย
ไม่
ทายไปจูน
ถ่ายแล้วแต่แม่
เอา
ถ่ายแต่วิดีโอหลายลืมหอดของกระเป๋ากระเป๋า
ก็พี่ว่าดอกเมื่อกี้ก็ให้เอามาด้วย
เอา
ดอกไหน
เอา กระตาเฮ็ด
อุ้ยพี่อุ้ม
กระตาเห็น
อันนี้อันนี้นี่กระตากระตากระตา
ลืมกระตามเอ๊ะเหยียบไป
นี่อย่างโดดนี่
หมุนเองไง หมุนเองไง
ผู้ใดเหยียบไปบุ
โอ้ย
เอา
โอ้ย หมุนเองยากโอ้ย
เอาส้มปลาแต่ของผู้ใดถุงผู้ใดเนี่ยเอาน้ำผู้ใดเนี่ย
ดัก พี่อีกอันนึงตุกโอ้ย ปลา ปลาปลา ปลามัน โอ้ย
โอ้ยไม้เอาไว้ยายจุนเลย
เดี๋ยวเด้อตัดขาเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อ
ปลาเปาฮื้อนี่ไม้เอาไว้แน่
โอ้ย สาวบ้านไผ่คนไก่ทินเด้อกดไลค์กดแชร์อยากเบิ่งอีกเด้อพี่น้องป่าแตกแล้ว
ปลาแตกปลา